I've heard tales of your kind, Witcher.
แอบดู The Witcher Blood of Elves ก่อนดู The Witcher Season 2 จนถึงวันนี้นะครับหลายคนรู้จัก The Witcher ในหลากหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นรู้จักในฐานะของวิดีโอเกมที่ออกมาตั้งแต่ปี 2007 จนถึงปี 2018 นะครับทำออกมาแล้วทั้งหมด 6 ตอนเป็นภาคหลัก 2 ตอนนะครับภาคเสริมอีก 2 ตอนแล้วก็อีก 1 spin-off ครับ หรือหลายคนเช่นเดียวกันครับที่รู้จักและเคยดูซีรีส์เรื่อง The Witcher ของทาง Netflix นะครับที่มีเฮนรี่คาวิลรับบทเป็นเกรอลแห่งริเวียนะครับฟรียาอาเลนรับบทเป็นซิริและอัญญาเชโรตารับบทเป็นเจนนิเฟอร์ครับโดยทั้งตัวเกมนะครับที่ว่ามาตั้งแต่ปี 2007 จนถึงปี 2018 รวมทั้งซีรีส์ที่ได้ดูกันทาง Netflix ไปทั้งคู่มีต้นทางมาจากนิยายโปแลนด์ชุด The Witcher ของอังเดร ชอคอฟสกี้ที่ตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี 1986 แล้วก็จบลงในปี 2013 ครับรวมทั้งหมด 8 เล่มเรื่องสั้น 2 เล่มเรื่องหลัก 5 เล่มและมีเล่ม Stand Alone อีก 1 เล่มครับ สิ่งหนึ่งที่ผมว่าเราได้ยินไม่ต่างกันนะครับตอนที่ The Witcher ซีรีส์ที่ออกฉายทาง Netflix ออกฉายมาเนี่ยหลายๆคนพูดคล้ายๆกันครับว่าการที่ The Witcher ทางซีรีส์เลือกวิธีในการเล่าเรื่องแบบไม่เรียงไทม์ไลน์เนี่ยมันดูแล้วงงๆหน่อยนะครับว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นทีหลังคือเรียกว่าต้องดูกันไปประมาณ 6-7 ตอนแล้วครับทุกอย่างมันถึงจะเริ่มขมวดแล้วก็ภาพใหญ่จะเริ่มชัดเจนยิ่งขึ้นครับซึ่งพูดง่ายๆนะครับว่าซีรีส์ The Witcher ในซีซั่นแรกเนี่ยมันคือการปูภาพรวมของจักรวาล The Witcher ครับให้เราได้รู้จักกับตัวละครหลักไม่ว่าจะเป็นเกรอลซิริราเจนนิเฟอร์เรื่องของพาราดอนผู้วิเศษตัวร้ายอย่างพวกนิฟการ์ดหรือว่าเมืองอย่างซินทราครับ ซึ่งความสำคัญที่สุดประเด็นหนึ่งของการเล่าเรื่องใน The Witcher ซีซั่นแรกก็คือการเล่าเรื่องจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของตัวละครเกรอลแล้วก็ซิรินั่นเองครับโดยในซีรีส์เนี่ยพูดตามตรงครับว่าไอ้ที่หลายๆคนรู้สึกว่างงรู้สึกว่าสับสนในเรื่องของไทม์ไลน์นั่นเป็นเพราะว่ารายละเอียดที่เขาพูดในซีรีส์เนี่ยมันไม่เยอะเท่าไหร่ครับพูดตรงๆในฐานะคนอ่านหนังสือเนี่ยอาจจะเรียกว่าไม่เยอะพอก็เป็นไปได้ครับเพราะทุกอย่างต้องถูกเล่าอย่างรวดเร็วแล้วก็เร่งรัดเพื่อให้มันจบภายใน 8 ตอนในซีซั่นเดียวครับโดยปัญหาเหล่านี้นะครับใครที่ดูแล้วงงๆใครที่ดูแล้วรู้สึกไม่ค่อยได้รายละเอียดเนี่ยสิ่งที่แก้ปัญหาได้ทั้งหมดก็คือการอ่านนิยายชุด The Witcher ครับ โดยใน The Witcher ซีซั่นแรกนะครับเป็นการหยิบเรื่องราวจากซีรีส์ที่มีชื่อว่า Short Story Collection นะครับหรือว่ารวมเรื่องสั้นของ The Witcher ซึ่งตีพิมพ์ออกมาทั้งหมด 2 เล่มครับเล่มแรกเรียกว่า The Witcher Short Story Collection The Last Witch และก็เล่ม 2 เรียกว่า The Witcher Short Story Collection 2 Sword of Dynasty นั่นเองครับตามฉบับที่พิมพ์เป็นภาษาไทยเล่มแรกใช้คำว่าคำอธิษฐานสุดท้ายส่วนเล่มที่ 2 ในเรื่องสั้นก็คือดาบแห่งโชคชะตานั่นเองครับ พูดตามตรงนะครับมันก็น่าสับสนจริงๆนั่นแหละครับเพราะว่าการเรียงเรื่องราวที่ตัวนักเขียนอังเดร ชาคอฟสกี้เขียนเอาไว้ในนิยายต้นฉบับ 2 เล่มแรกเนี่ยพูดชัดเจนก็คือบทในหนังสือกับบทในทีวีซีรีส์ที่เราดูไปเนี่ยเขาไม่ได้เรียงเหมือนกันครับในการเอามาฉายเอามาทำเป็นซีรีส์ทาง Netflix มีการสลับบทสลับการเล่าเรื่องแบบเยอะพอสมควรนะครับนั่นอาจจะเป็นจุดหนึ่งก็ได้ครับที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่าไทม์ไลน์มันดูแปลกๆแล้วก็ดูสับสนครับ มาดูตอนกันหน่อยดีกว่านะครับอย่างในเล่มที่1นะครับรวมเรื่องสั้น The Witcher ที่ชื่อว่าคำอธิษฐานสุดท้ายเนี่ยในตอนนี้มีตอนที่ถูกหยิบเอาไปทำเป็น The Witcher ซีซั่นแรกอยู่หลายตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่มีชื่อว่าความชั่วร้ายที่น้อยกว่าครับมันคือตอนที่เป็น episode ที่1ของซีรีส์ในทีวีนั่นเองครับตอนที่ตัวละครเกรอลได้เจอกับเรนฟรีแล้วก็สเตโกบอนครับ หรืออย่างในตอนสุดขอบโลกนะครับมันก็คือตอนที่2ของซีรีส์ครับกับเรื่องราวจุดกำเนิดจุดเริ่มต้นของเยนนิเฟอร์ครับตอนต่อมา The Witcher ตรงกับตอนที่3ครับในซีรีส์เขาใช้ชื่อว่าจันเต็มดวงและคนทรยศนะครับพูดง่ายๆก็คือตอนที่เกรอลไปปราบสตริกานั่นเองนะครับ ส่วนตอนต่อมาคำถามเรื่องราคานะครับตรงกับตอนที่4ครับงานเลี้ยงคนชั่วและการฝังศพนี่เป็นตอนสำคัญของซีรีส์ชุด The Witcher นะครับเพราะมันคือตอนที่เล่าเรื่องราวงานเลี้ยงหาคู่ของพาเวตตาครับลูกสาวของราชินีคาลานเทนั่นเองครับที่สุดท้ายแล้วเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ของเกรอลและก็ซิรินั่นเองครับหรือตอนสุดท้ายของหนังสือเล่มแรกนะครับตอนที่ใช้ชื่อตรงกับชื่อหนังสือนั่นก็คือ The Last Wish คำอธิษฐานสุดท้ายมันก็คือ episode ที่5ความต้องการที่เก็บงำตอนที่เกรอลกับแยสเคียได้เจอกับจินนั่นเองครับและทั้งคู่ก็มีโอกาสได้เจอกับเจนนิเฟอร์เป็นครั้งแรกครับ หรือในเล่มที่2นะครับ Sword of Dynasty นะครับดาบแห่งโชคชะตามีอยู่2ตอนครับที่ถูกนำมาเล่าเรื่องในซีรีส์ในซีซั่นแรกครับทั้งตอนที่มีชื่อว่าขอบเขตแห่งเหตุผลซึ่งตรงกับ episode ที่6ครับสิ่งมีชีวิตหายากพูดง่ายๆครับมันคือตอนที่พวกของเกรอลรวบรวมสมัครพรรคพวกไปล่ามังกรนั่นแหละครับและเป็นตอนสำคัญนะครับเพราะว่าพูดตามตรงครับว่าในซีรีส์ The Witcher เนี่ยเราอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะได้ยินเขาพูดถึงมังกรบ่อยมากครับแต่มังกรเนี่ยปรากฏตัวในนิยายชุดนี้น้อยมากๆนะครับโดยใครที่รู้สึกว่าในซีรีส์ไอภารกิจการล่ามังกรที่เกิดขึ้นในตอนที่6ที่มีชื่อว่าสิ่งมีชีวิตหายากเนี่ยมันดูทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็รวบรัดนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วถ้าเราอ่านใน Sword of Dynasty หรือว่าดาบแห่งโชคชะตาในตอนที่มีชื่อว่าขอบเขตแห่งเหตุผลเนี่ยจริงๆรายละเอียดที่อยู่ในนิยายเป็นตัวหนังสือเนี่ยเยอะแล้วก็ละเอียดกว่าที่เราได้ดูซีรีส์หลายเท่านะครับ หรือตอนสำคัญนะครับ ตอนที่มีชื่อว่าบางสิ่งที่มากกว่านั้นที่อยู่ในซีรีส์ก็ตรงกับ episode ที่ 8 ครับ เหนือชั้น ฉากสำคัญของเรื่องเลยครับ นั่นก็คือฉากสงครามที่ซอเดนฮิลครับ แล้วก็เป็นฉากจบของซีรีส์ซีซั่นแรกครับ ที่เกรอลได้เจอกับซิรินั่นเองครับ รายละเอียดในหนังสือเนี่ยต้องบอกว่าเล่าได้ละเอียดมากๆนะครับ แล้วก็ให้ความเข้าใจที่ได้มากกว่า ขยายเรื่องราวความสัมพันธ์ของตัวละครได้อย่างชัดเจนนะครับ เรียกว่ากลายเป็นเรื่องตลกอีกครั้งหนึ่งแหละครับ เพราะผมพูดหลายครั้งครับว่าซีรีส์หรือว่าหนังเนี่ยเวลาจะทำจากหนังสือ การดูซีรีส์หรือว่าหนังน่าจะง่ายกว่า แต่กลับกลายเป็นว่า The Witcher หนังสืออ่านง่ายกว่าหลายเท่าตัวนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าใครดูซีรีส์ The Witcher ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาย้อนอ่านมาตามอ่านหนังสือตามหลังเนี่ย อันนี้ต้องยอมรับไว้อย่างหนึ่งนะครับ ผมว่าหลายคนน่าจะสลัดยากนะครับ ที่จำเป็นจะต้องมีภาพจำของตัวละครเกรอลแห่งริเวีย The Witcher ผมขาวพระเอกของเรื่อง กลายเป็นภาพของเฮนรี่คาวิลอยู่ในหัวแบบเราสลัดออกได้ยากเหลือเกินนะครับ สำหรับคอซีรีส์ที่ไม่ได้ตามอ่านหนังสือ หรือว่าไม่ได้รู้เรื่องราวหลังจากนั้นมากนักนะครับ เราเป็นไม่ต่างกันครับ คือมันจบค้างคามากครับ สิ่งที่เกิดกับเยนนิเฟอร์ การมาเจอกันของเกรอลกับซิริ ต่อจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือสิ่งที่จบในซีซั่นแรกนะครับ และมันคือการจบใน short story หรือว่ารวมเรื่องสั้น 2 เล่มแรกของ The Witcher พอดีครับ เรื่องราวหลังจากซีซั่นแรกจบลงเนี่ย มันจะมาต่อเนื่องเข้าที่เล่มที่เราจะเรียกว่าเป็นเรื่องราวหลัก หรือว่าเป็น main story ของ The Witcher ครับ ในหนังสือ The Witcher เล่มที่ 3 หรือว่าสามารถเรียกได้ว่าเป็นเล่มหลักเล่มแรกนะครับ ที่มีชื่อว่า Blood of Elves หรือว่าสายเลือดแห่งเอลฟ์นั่นเองครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับ พูดให้ฟังกันได้ชัดๆ เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเราดูซีซั่นแรกจบเรียบร้อยแล้วอยากจะรู้เรื่องต่อ ไม่ต้องตามไปย้อนอ่าน 2 เรื่องสั้นที่ออกมา ไม่ต้องตามไปอ่านย้อน The Last Wish คำอธิษฐานสุดท้าย หรือว่าดาบแห่งโชคชะตาครับ ผมว่าเราสามารถเริ่มต้นที่ Blood of Elves หรือว่าสายเลือดแห่งเอลฟ์เล่มนี้ได้ทันทีครับ ใน The Witcher Blood of Elves เล่าเรื่องราวของอะไรบ้าง เพื่อให้คนที่ยังไม่ได้อ่านเนี่ยเห็นภาพได้ตรงกัน ผมว่าเราลองเทียบกับสิ่งที่เราได้เห็นในตัวอย่างของ The Witcher ซีซั่นที่ 2 กันดีกว่าครับ ที่ทาง Netflix มีการปล่อยออกมาแล้วครับ
The world is changing.
อันนี้เป็นการเล่าแบบไม่ได้spoil อะไรนะครับ แล้วก็ขอบอกเอาไว้ก่อนครับว่า The Witcher เรื่องหลักเนี่ยจะไม่มีการสลับเรื่องราวที่มันไม่มีความต่อเนื่อง หรือว่าเล่าแบบย้อนไทม์ไลน์ย้อนไปย้อนมาอะไรแบบนั้นแล้วนะครับ แต่จะเป็นการเล่าเรื่องราวแบบไทม์ไลน์เดียวเลยครับ การเดินทางของเกรอลการเดินทางของซิริและก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นตามลำดับของขั้นเวลาเลยครับ โดยใน The Witcher Blood of Elves เล่าเรื่องราวต่อเนื่องจากซีซั่น1ที่เราว่าเลยครับ เกรอลแห่งริเวียนะครับ Witcher พระเอกของเรื่องเนี่ยได้เจอกับซิริครับที่เป็นเด็กแห่งโชคชะตานะครับซิริหนีมาเจอกับเกรอลและทั้งคู่ก็ออกเดินทางร่วมกันครับ อย่างที่เราเห็นในซีรีส์เลยครับว่าซินทราบ้านเกิดของซิริเนี่ยโดนพวกนิฟการ์ดตีซะย่อยยับไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วซินทราก็กลายเป็นนครที่ล่มสลายไปแล้วครับ เราเห็นในตัวอย่างครับว่าเกรอลพาซิริไปที่ปราสาทเก่าๆปรักหักพังแห่งหนึ่งนะครับ ทั้งคู่เดินทางไปที่ปราสาทแคมอแฮนครับ ซิริก็ถามเกรอลแหละครับว่าแคมอแฮนนี่มันคืออะไร มันสำคัญยังไง จริงๆแคมอแฮนเป็นที่สำคัญมากๆสำหรับ The Witcher นะครับ เพราะมันคือบ้านที่หล่อหลอมให้เกรอลได้กลายเป็น Witcher นั่นเองครับ และตรงนี้นี่แหละครับที่เป็นครั้งแรกในนิยายชุด The Witcher ที่เราจะได้เจอกับตัวละคร The Witcher คนอื่นๆ นอกจากเกรอลครับ ที่เคมอแฮนเนี่ยเราจะได้เจอกับฉากการฝึกซิริให้กลายเป็น The Witcher หญิงนะครับ เราเห็นในตัวอย่างแวบๆนะครับที่เกรอลใช้ดาบต่อสู้กับท่อนไม้แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆครับ ซึ่งในนิยายเนี่ยโอ้โหใครชอบฉากฝึกฝนวิทยายุทธแบบนี้ เรียกว่าเต็มอิ่มแน่นอนครับ เพราะเราจะได้เห็นวิธีการฝึกฝนของ The Witcher ที่ Witcher หลายๆ คนเนี่ยร่วมมือกันฝึกซิริขึ้นมาให้กลายเป็น The Witcher หญิงคนแรกครับ นอกจากพวก Witcher ที่เคมอแฮนนะครับรวมไปทั้งเกรอลพระเอกของเรื่องนะครับแล้วก็ซิริที่เดินทางมาพร้อมกับเกรอลนะครับใน Blood of Elves มีการให้ความสำคัญอีกหนึ่งตัวละครครับตัวละครที่เราได้เห็นมานิดหน่อยแล้วนะครับใน The Witcher Season แรกครับแต่ก็ยังไม่ได้มีการกล่าวถึงรายละเอียดอะไรของเธอมากนัก นั่นก็คือตัวละครทริสแมนดริโกนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าใน Blood of Elves เล่มนี้เนี่ยทริสเนี่ยบทบาทเด่นมากๆนะครับใครอยากจะรู้จักกับเธอให้มากกว่านี้ อยากจะเห็นว่าเอ๊ะเธอมีความสัมพันธ์กับเกรอลแบบไหน แล้วสุดท้ายเนี่ยใครเล่นเกมมาเนี่ยผมว่าจำได้ครับว่าเธอกลายเป็นรักสามเศร้า ระหว่างเกรอลทริสแล้วก็เจนนิเฟอร์นั่นเองครับ ซึ่งคนเล่นเกมรวมทั้งคนอ่านนิยายหลายคนเนี่ยไม่ค่อยเชียร์เจนนิเฟอร์นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเชียร์ทริสกัน เป็นอย่างไรเราจะได้รู้จักกับเธอในหนังสือเล่มนี้ครับ สายเลือดแห่งเอลฟ์ครับ นอกจากการเดินทางของเกรอลและก็ซิรินะครับ การฝึกฝนซิริให้กลายเป็น The Witcher อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นใน Blood of Elves ก็คือ มันจะมีฉากสมรภูมิครั้งใหญ่อยู่ครับ สมรภูมิที่เรียกว่าเป็นสมรภูมิซอเดนครั้งที่ 2 ครับ นี่คือเหตุการณ์หลักของเหตุการณ์ในหนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนครซินทราล่มสลายลงไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสมรภูมิซอเดนครั้งที่2เนี่ยเป็นหนึ่งในศึกที่นองเลือดที่สุดเท่าที่เคยมีมาในจักรวาล The Witcher ครับ ซึ่งหนึ่งสิ่งสำคัญที่ต้องขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าหนังสือเล่มหลักเล่มแรกของชุด The Witcher ที่เรียกว่า Blood of Elves เนี่ยจะเป็นเรื่องแบบเล่ายาวตั้งแต่ต้นจนจบครับ ผู้อ่านอ่านกันแบบเต็มอิ่มเลยครับ ไม่ต้องอ่านกันแบบขาดตอนอีกต่อไปครับ ซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกมาครับว่า The Witcher ถูกแปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ และณวันที่กำลังอัดคลิปคลิปนี้อยู่เนี่ย The Witcher ออกมาแล้วทั้งหมด 3 เล่มครับ นั่นก็คือคำอธิษฐานสุดท้าย ดาบแห่งโชคชะตา 2 เล่มนี้เป็นเรื่องสั้น แล้วก็เล่มหลักเล่มแรกครับ สายเลือดแห่งเอลฟ์นั่นเองครับ โดยถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าเรื่องราวที่อยู่ในหนังสือกับไอ้ที่เราได้ดูในซีรีส์เนี่ยมันจะมีการสลับสับเปลี่ยนเหตุการณ์ปรับบทปรับอะไรแบบนี้นิดหน่อยนะครับรวมถึงอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อตัวละครนิดหน่อย แต่ภาพรวมภาพใหญ่ของจักรวาล The Witcher เรื่องราวที่อังเดร ชาคอฟสกี้เล่าเอาไว้ในนิยายกับเรื่องราวที่ซีรีส์เขาเล่าเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นโครงหลักๆ เรื่องใหญ่ๆ ที่มันผิดเพี้ยนหรือว่าแตกต่างกันไปนะครับ ดังนั้นแล้วสามารถพูดแบบนี้ได้เลยครับว่าอยากรู้เรื่องต่ออยากรู้เรื่องก่อนซื้อ The Witcher Blood of Elves สายเลือดแห่งเอลฟ์มาอ่านได้เลยครับ เอาเป็นว่าเราจะได้รู้เรื่องราวก่อนที่ซีรีส์เขาจะฉายครับ เพราะว่าซีรีส์ The Witcher ทำดีครับ คุณภาพจริงทำกันแบบ ทีวีซีรีส์แทบจะไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน แต่แต่ละตอนรอนานเหลือเกินครับ <laughs> ใครเป็นสายเดียวกับผม สายรอไม่ไหวอยากจะรู้เรื่องก่อน The Witcher Blood of Elves ให้คำตอบกับคุณได้ครับ โดยขณะนี้ออกมา 3 เล่มอย่างที่บอกนะครับ แต่ทางแพรวสำนักพิมพ์นะครับสำนักพิมพ์ที่เป็นคนพิมพ์ The Witcher ลิขสิทธิ์ภาษาไทยเนี่ยเขามีการวางแผนในการพิมพ์เล่มต่อๆมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอ่านเล่มที่ 3 จบเรียบร้อยแล้ว รออ่านเล่มที่ 4 ได้เลยครับ The Witcher เล่มที่ 4 หรือเรียกได้ว่าเป็นเล่มที่ 2 ของเรื่องหลักเนี่ยใช้ชื่อว่า The Witcher เวลาแห่งการปรามาสนะครับตอนนี้มีการวางกำหนดจำหน่ายเรียบร้อยแล้วครับ ติดตามความคืบหน้าแล้วก็เรื่องราวของนิยาย The Witcher นะครับในฉบับแปลภาษาไทยได้นะครับทาง Facebook แพรวนิยายแปลนะครับเข้าไปกดไลค์กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับเวลามีข่าวคราวความคืบหน้าอะไรเกี่ยวกับ The Witcher รวมทั้งหนังสือแปลเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจของสำนักพิมพ์นะครับก็สามารถติดตามได้ที่นี่ครับวันนี้หมดเวลาของผมจีน Viewfinder ในคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอไปอ่าน The Witcher ต่อกันนะไปแล้วครับสวัสดีครับ <laughs>